สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่หกเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะพี่น้องคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางค่ะจากปู่บุญมีนะคะพี่น้องคะมื้อนี้ปู่แล้วมีแนวทางขันน้ำมนต์มาฝากค่ะเพิ่นอ่า ซื้อรถใหม่นะคะซื้อรถใหม่แกะกล่องเพิ่นอ่านำมาให้ปู่เจิมให้บัดนี้ปู่เราก็เลยเฮ็ดขันน้ำมนต์นะคะพ่อแม่พี่น้องคะซึ่งขันน้ำมนต์เนี่ยได้มาตรงกันกับทะเบียนรถคันนี้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเอาแนวทางมื้อนี้ของเพิ่นอ่าของปู่บุญมีนะคะพี่น้องคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะปู่กราบนมัสการนะคะปู่คะ
อ่าเจริญพรเจริญพร เป็นจั่งใดล่ะ มื้อนี้ก็วันที่
วันที่หกค่ะปู่
วันที่หกแล้วเนาะ
ค่ะ
ของมาเพิ่งเดือน เหลือ
ปู่ข้าวเดียวนู่นค่ะปู่
เพิ่งงวด อืม งวดนี้ก็แม่นถึงงวด สุดท้ายออกพรรษาแล้ว
ค่ะ
ก็เลขออกปั๊บก็ว่า ออกพรรษาเดือนนี้มีสาม
สามสิบเอ็ดมื้อค่ะ
เดือนนี้มีสาม มีสามสิบเอ็ดป่ะสามสิบเอ็ดก็ เลข มันสิออก มันสิออกวันที่วันที่เท่าไหร่ล่ะ วันที่สามสิบนำบ่
เอาคือสิออกสามสิบนำค่ะปู่
นั่นมันปู่จำผิด
สามสิบเอ็ดพู้นแล้วค่ะบ่แม่นปีใหม่เนาะปีใหม่มันจั่งค่อยออก
เออปีใหม่พุ่นมันจั่งสิแม่น
แม่นค่ะปู่
เดือนเดือนสุดท้ายมันจั่งสิมี เดือนหนึ่งสามงวด
สามเที่ย ค่ะแม่นค่ะ
เดือนนี้มันก็มี มื้อสำคัญ
ค่ะ
ออกก่อนมื้อสำคัญ มื้อวันที่สิบหกแล้วก็มื้อวันที่สิบเจ็ดก็แม่น ออกพรรษา ตักบาตรเทโว
ค่ะ
ช่วงนี้ก็ลุ้นไปก่อน ลุ้นลุ้นไป ถ้ามันโชคมันหมาน
ค่ะปู่
ได้เงินได้เงินออกพรรษาซื้อ ประทัดให้ลูกให้หลานจุดให้มันแตกใส่มือ
<laughs>
ให้มันระมัดระวัง
ค่ะปู่
เอาเงินให้ลูกให้เต้าไปซื้อประทัดมันก็แตกใส่มือ
แตกใส่มือบ่พอ
แต่ระมัดระวังลูกหลาน
ปู่แตกใส่มือบ่พอหมาอยู่บ่เป็นสุขพร้อมเด้
อืม แต่หมาก็บ่มีหม้องสิอยู่
บ่มีหม้องสิอยู่ย้านหลายค่ะปู่
หลงทิพย์หลงแดนปู่ได้เลี้ยงหลายตัวแล้วมันหลงมา
ค่ะ
มันย้าน
<laughs> ย้านกระโพกติค่ะปู่
กระโปก
ค่ะ
เข้าไปลี้อยู่ในศาลา
ค่ะ
มันก็สิเอาพระประธานเป็นที่เพิ่งคือกันนี่แหล้ว มันจะมนเข้าไปในใต้ท้องพระประธาน
ค่ะปู่
เพราะว่าเพราะว่าบ่ว่าสัตว์หรือคนเนาะมัน
ค่ะ
ตื่นปีละเที่ยเขาก็จูดปะลึมตึมต่ำมันก็ดังแรงแต่เด้อ
ค่ะปู่
เออวันมื้อนี้ก็มีเลขน้ำมนต์เขาเจ้ามาเจิมรถ
ค่ะ
เจิมรถก็อันเลขน้ำมนต์มันก็ได้ตรงกันแล้วกับทะเบียนปู่บ่ทันรู้จักเด้ว่าทะเบียนมันเท่าใด
ค่ะ
คือว่าได้ตรงกันกับทะเบียน
ค่ะปู่
เฮ็ดน้ำมนต์แล้วเจิมมันก็ได้ได้ตัวใดละแปดเก้าสามห้าห้า
อ๋อ ค่ะปู่แปดเก้าสาม
แปดเก้าแปดเก้าสามกับห้าห้า
ค่ะ ทะเบียนตัวใดบัดนี้ค่ะปู่
ทะเบียนมันก็แปดเก้าแปดแปดสาม
แปดเก้าเอาคือสิหลายโตแท้ค่ะปู่ตัวใดนะคะปู่
เก้าแปดแปดสาม
เก้าแปดแปดสามค่ะปู่
โอ้มันจะมีสองตัวแล้วเก้าแปดแปดสามตัวเลขน้ำมนต์มันก็เข้าเข้ากับเลขทะเบียนมัน
ค่ะ
ผู้เฮ็ดน้ำมนต์แล้วแล้วไปเลยถามเขาเจ้าว่าทะเบียนอยู่ใบมันตัวใดเก้าแปดแปดสามครับ
อืมโอ้รถใหม่กิ๊กแล้วตัวนี้ซั่นค่ะปู่
อืมรถรถมือแรกสีกระดาษกวกๆไปแล้ว
อืมค่ะปู่โอ้มื้อแรกนี่มักเป็นเด้อค่ะปู่ออกดี กุญแจก็ออกดี
บ่ แต่เก่าแต่เก่ามันคันว่าเจิมน้ำปูมันออกตลอด
ค่ะ
ออกต่อต่องวดสองสามงวดพุ่น
ค่ะปู่
แล้วก็
ค่ะ
ทำไมมันสิเป็นจั่งใด
ค่ะ
บ่ทันรู้จัก
ค่ะ
ส่วนเลขกุญแจมันก็มีห้าเจ็ดสาม
อ่าเลขกุญแจค่ะปู่ เลขกุญแจห้าเจ็ดสามค่ะ
เลขเลขกุญแจแล้วก็เลขกัน เลขอิหยังเขาอั่น
เลขเครื่องบ่ค่ะปู่
เลขเครื่องเขาติดไว้ไหม
ค่ะ
สามแปดเจ็ด ลงท้ายมัน
สามแปดเจ็ดนี่ล่ะอันนี้ออกดีนี่คืออันนี้เลขเครื่องนี่ปู่นี่
โอ้เลขเครื่อง
ค่ะ
ส่วนมากส่วนมากอะปู่เฮ็ดมันสิออกเลขกุญแจกับเลขน้ำมนต์
อืมค่ะปู่
ส่วนเลขส่วนเลขทะเบียนมันมันสิออกนำก้น
ค่ะ
แต่ว่ามันได้ออกตัวใดก่อนก็บ่ทันรู้จัก คันมันรู้จักน่ะปู่บ่ปล่อยข่าวเดะนี่
โอ้โห มีการแอบขี้แพงเลยนะคะปู่
เออ คันมันรู้จักก็ปู่บ่ปล่อยข่าวเป็นเด็ดขาด
<laughs> สิจ้อนใส่ผู้เดียวเลยวะติค่ะ
ปู่สิไปนำมันผู้เดียว
<laughs> เจ็ดพัน
มันเป็นจั่งซั้นมันเป็นจั่งซั้น
เจ็ด เจ็ดพันก็มีมาแล้วเนาะยืมเขาเติมอีกติค่ะปู่
ติดหนี้เที่ยวตาม
ค่ะปู่
อืมมันก็ ช่วงนี้มันก็ เฮ็ดน้ำมนต์ก็มันก็จั่งใดล่ะมันหลายหลุมหลายหม้องหลายที่มันก็ตอนลางเที่ยมันก็ลืม
ค่ะ
ลางเที่ย บ่ได้เข้าไปเบิ่งอั่นปีกล้วยอีก ว่าสิเข้าไปเบิ่งปีกล้วยอีกอยู่
อืม ปู่สิไปเบิ่งมื้อใด
มันเคย บ่ทันรู้จักว่าไปบิณฑบาตพู้นล่ะ
เออค่ะปู่
ไปบิณฑบาตมื้อใดพู้นล่ะ มันออกจักสองปีมันออกจักสองหวีสามหวีก่อน
อ๋อค่ะค่ะปู่
สามหวี
ค่ะ
สามหวีนี่มันก็สิบอกถูกมันก็สิคิวคือจั่งมันออกที่แรก
ค่ะ
สำหรับกอมันเคยออกเดะเคยบอก
ค่ะ
ตอนปอปอบ่เคยบอกก็บ่ถูกคือเก่า
ค่ะ
เนี่ย
หยังล่ะค่ะปู่
มันอืมเป๊ปซี่มันย้านกระโปกเขาน่ะมันแล่นมา
<laughs> นั่น
มันบ่ไปไส มันบ่ไปไสแล้วมันมาวนอยู่น่ะแล้วเขาจุดกระโปก
ค่ะ ฮ้วยถ้าแม่นมื้อจริงสิบ่มีหม้องอยู่เด้เนาะหมา
อ่า บ่อยู่ใต้ท้องรถก็บ่อยู่แม่อยู่ใต้ท้องรถก็บ่บ่อุ่นใจแหม
ค่ะ บ่
ขนาดหลบไป
บ่ หมาอยู่บ้านเขาคือกันโอ๊ยอยู่ไสก็บ่ปลอดภัยแล่นวนหน้าวนหลังอยู่เว้ยเนี่ยจุดอีกแล้วแม่นบ่ค่ะปู่
อยู่ใต้ท้องรถก็บ่อุ่นใจอยู่ใต้ท้องพระประธานก็บ่อุ่นใจ
ย้านนั่นติค่ะปู่ก็เลยสิเป็นโรคหัวใจติหมายามจูดกระโพก
ช่วงออกพรรษาปู่บ่ให้มีแม่ออกมาพอออกมาจุดแต่เด็กน้อยมาจุด
ค่ะ
เพราะว่าไก่มันไก่มันตับแตกตาย
<laughs>
ไก่เนาะเรื่องสูงนี่ไปจุดจึงมันตกตึมลงมาตายถิ่มซื่นน่ะ
ค่ะ
มันตับแตกมันมันตื่น
ค่ะ
แล้วเลขน้ำมนต์ก็มีส่ำนี้ล่ะก็จับเบิ่งจับเบิ่งว่ามันมันสิเข้าเป้าบ่งวดนี้ปิดท้ายเอ่อออกพรรษานี่มันสิมันสิเข้าเป้าบ่เจิมรถงวดนี้ดอก
ค่ะ
คือจั่งคู่คันคู่งวดมามันก็เข้าเข้าคู่งวดนั่นล่ะ
ค่ะ
เข้าคู่คันที่ที่มาเจิม
ค่ะ
บางทีก็ออกทั้งน้ำมนต์ออกทั้งทะเบียนรถมันก็วันน้ำมนต์กันมันก็บังเอิญอยู่ก็ตรงกันกับเลขทะเบียนรถ
ค่ะ
อืมเพราะว่าทะเบียนมันก็เก้าแปดแปดสาม
ค่ะ
แล้วเลขเลขกุญแจมันก็ห้าเจ็ดสามมันก็ลงท้ายด้วยสามคือเก่า
ค่ะ
แล้วก็เลขเครื่องมันที่เขาเอากระดาษติด
ค่ะ
มองเขาสแกนบอกมองเขาสแกนครับ
ค่ะ
มันก็มีสามแปดเจ็ด
ค่ะปู่
นี่ล่ะ มันเป็นเลขเลขสี่คู่แม่นบ่แม่นอยู่เด้เนาะ
แม่นค่ะปู่แม่นค่ะ
เลขเลขสี่คู่กับเลขน้ำมนต์อีกสองคู่น้ำมนต์ก็มีแปดเก้าสามแล้วก็ห้าห้า
ค่ะ
ส่วนห้าห้าเนี่ยผู้เสริมเอาซิดอก อุ่น ผู้ฝันว่าไปบ้านเก่า
อืม ปู่ฝัน
ผู้ถ้าผู้ละงวดก่อน
โอ้ค่ะ
เอ่อลงมาเสริมเบิ่ง
ค่ะ เอางวดก่อนปู่ปู่ฝันไปบ้านเก่ามันสองหาบ่แม่นบ่ค่ะปู่
โอ้สองหาบ่ให้ว่าสิบพุ่นล่ะ
โอ้ <laughs> ค่ะปู่งงเลยสองหาบ่ให้ว่าสิบ
เอาสอง หาบ่สองหาบ่ให้ว่าสิบ
ค่ะ
อืมมันก็เลยออกสองหกห้าตัว
ค่ะ
สองหกอันน่ะมันก็เป็นหกหกอันนี้สองห้ามันก็สิบ่เป็นห้าห้า
อืมค่ะปู่
อืมมันลืม
ค่ะปู่
สมองเบลอๆไว้มัน
ค่ะ
สมองบ่บ่ดีเมื่อคืนนี่กินยา
ค่ะ
เมื่อใดบ่กินยาก็ไคแน่เบาช่วงนี้ยายาไว้ยามันรั่วคันบ่ยาไว้ยามันรั่ว
ค่ะ <laughs> ค่ะปู่
รั่วแท้มื้อวานมื้อวานก็ยาอยู่มันยางรถรั่วเมื่อวาน
ค่ะ อืม
อืมกำกำลังล้างอยู่โอ้มื้อใดมึงสิบ่ได้เสียเงินน้ออีกเออ
แม่นแล้วปู่ก็พา
อ้อ
อันขับไปซุบอันอิหยังก่อนตอนนั้นปู่ปู่ว่า เขาไป
อืม
ไปไปป่าน่ะในป่าแม่นบ่คะปู่ไปเอาอิหยังก่อนตอนนั้นน่ะค่ะ
บ่เอาคนละคันไป
โอ้คนละคันอ๋อ
แต่นี่มันไปมันไปเหยียบอันตะปู
ค่ะ
เหยียบตะปูเข็ม
ค่ะ
มันก็สิเหยียบแตะโดนแล้วล่ะซ่อมเบิ่งเพราะว่ามันแวบดู
อืม
มันแวบดูไปเติมลมเรื่อย
ค่ะ
โดนมื้อวานน่ะมันก็เลยผิดสังเกตก็เลยไปเบิ่งกำลังล้างอยู่
ค่ะ
เอาน้ำล้างล้างแล้วมันคือจั่งยางอ่อนแรงก็เลยแล่นเข้าไปร้านปะยาง
ค่ะ
ว่ามันหัวจุกมันซึมมันบ่แม่นเขาเจ้าเนาะ
ค่ะพูดได้ค่ะ
เออเพราะว่าเอาเลขน้ำมนต์มีเลขน้ำมนต์ก็ย้ำแหน่จักหน่อย
ค่ะ
ย้ำว่าเอ่อเก้าเอาแปดสี่นั่นพอไปตัวเทียบเลยบ่
แปดสี่อย่างนี้ครับผม <laughs> ละงงเลยพูดนี่เอาแปดสี่จังไดนี่
แปดเก้าสามอืม
ค่ะ
นั่นน่ะมันบอกไปหลายมันก็มันงงมันลืมแล้วตัวสมองมันนี่ แปดเก้าสามแล้วก็ห้าห้า
ค่ะ
ส่วนเลขทะเบียนมันก็เก้าแปดแปดสาม
ค่ะ
ครับเลขเลขกุญแจมันก็ห้าเจ็ดสาม
ค่ะ
แล้วก็เลขเครื่องมันก็มีสามแปดเจ็ด
ค่ะ
นี่ล่ะนะเลขมันมีมันมีหม่องที่หม่องที่ซื้ออยู่สี่หม่อง
ค่ะ
เนี่ยเขาเจ้าตามที่จริงปู่ว่าบ่ให้ซื้อให้ซื้อตั้งแต่เลขกุญแจกับเลขทะเบียนมันเท่านั้น
ค่ะ
กับเลขน้ำมนต์มีสามหม่องอันนี้เพิ่นเจ้าของรถเขาเจ้าว่าหม่องนี้เด้ปู่มันค่ามันออกก็เลยเอานำเขาเจ้าว่าก็ซื้อไว้ลองเบิ่งหั่นน่ะปู่ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางที่บางที่มันก็ออกเป็นไปได้คันแม่นผู้รู้จักปู่บ่บอกซ้ำว่าซั่นดอก
<laughs> ค่ะปู่
ผู้รู้จักชัดแจ้งว่าซั่นแต่สำหรับคลิปนี้ก็ลงไว้ส่ำนี้ล่ะ
ค่ะ
อายุวรรณะสุขะพลังอยู่ดีมีแรงโชคๆมั่นๆพิจารณาเบิ่งค่อยซื้อมักก็จัดบ่มักก็ผ่านไปเบิ่งไปซะก่อนอันนี้มันคือทำนายตัวเลขซื่อๆบ่รู้จักว่ามันสิออกตัวใดให้กันพ้อลอตเตอรี่หยิบไว้ผู้ละใบสองใบพอได้ค่าขนมลูกหลานถ้ามันถูกรางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้เด้
ค่ะ ค่ะ
เขาเจ้าก็บ่ได้จะไปซื้อพอหกตัวดอกเขาเจ้าก็ซื้อสามตัวเขาเจ้าก็ถูกผู้ดวงเขาเจ้ามีบุญเขาเจ้าบุญเก่าเขาเจ้าหลายมันมาก็ทำบุญไว้นั่นล่ะพากันเข้าวัดทำบุญตักบาตรหยาดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรนั่นล่ะให้รุกขเทวดาผู้เป็นอันรักสมรักษาอายุดีมีแรงแล้วก็เทวดาเพิ่นก็อวยพรให้มันก็อยู่เย็นเป็นสุขร่ำร่ำรวยรวยโชคโชคมั่นหมานต่อตัว
ค่ะ ค่ะ
สำบายดีเบิดไปเลย
ค่ะ
เจริญพร
ขอบคุณค่ะปู่กราบนมัสการนะคะ สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่บุญมีนะคะอ่าก็เป็นเลขทะเบียนรถนะคะ เลขเพิ่นเอารถใหม่นี่ละมาให้ปู่รถเจิมให้ แล้วปู่เราก็เลยเฮ็ดขันน้ำมนต์นะคะ พี่น้องคะบังเอิญเลขขันน้ำมนต์นี่มาตรงกันกับทะเบียนรถนะคะ ซึ่งปู่เราก็บ่รู้ว่าทะเบียนรถเพิ่นอีหยังหรอกพี่น้อง รถใหม่ป้ายแดงเลยนะคะ รถใหม่แกะกล่องเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาก็ได้ได้มาดังนี้พี่น้องคะเลขขันน้ำมนต์นะคะแปดเก้าสามแล้วก็ห้าห้าค่ะขันน้ำมนต์แปดเก้าสามแล้วก็ห้าห้า ทะเบียนรถนะคะเก้าแปดแปดสามนะคะพี่น้องคะทะเบียนรถเก้าแปดแปดสามเลขกุญแจนี่ห้าเจ็ดสามค่ะเลข เลขเครื่องนะคะสามตัวท้ายค่ะสามแปดเจ็ดนะคะพี่น้องคะอันนี้รถใหม่แกะกล่องเลยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้ปู่เจิมให้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะก็เลยได้มั่งสิละคันน้ำมนต์ได้ตรงกันกับทะเบียนรถพอดีนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาจังไดก็อย่าลืมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะสำหรับแนวทางจากปู่บุญมีนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่บุญมีนะคะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลแนวทางมื้อนี้นะคะจากปู่บุญมีด้วยนะคะเอาเอาไว้พอกันใหม่ก็ไปในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ